เราไปดูราคาทองกันบ้างนะคะ กับคุณพวรรณ์ นววัฒนทรัพย์ประธานกรรมการบริษัท YLG Bullion International นะคะ สวัสดีค่ะคุณพวรรณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณนงวดีค่ะ
ค่ะ ราคาทองวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ
ก็จากสัปดาห์สัปดาห์นี้ที่ทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาทองคำก็ปรับตัวขึ้นประมาณ สี่ถึงห้า ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หลักๆ ก็น่าจะมาจากข่าวเอ่อ Brexit ซึ่งมีการลือกันว่าอาจจะมีการแถลงการออกของนางเมย์แต่พอนางเมย์ออกมาแถลงจริงๆ ก็ให้ความคลายความกังวลให้แก่นักลงทุนคือจะออกก็จริงแต่น่าจะมีการเอ่อพยายามที่จะประนีประนอมเกี่ยวกับเศรษฐกิจที่จะมีการซื้อขายหรือการการติดต่อทางด้านเศรษฐกิจให้ smooth ขึ้นให้ง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นเองหลังจากนางนางเมย์ออกมาแถลงเรื่องนี้จึงทำให้นักลงทุนคลายความกังวลลงแต่ทองคำก็ไปทำไฮอยู่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยสิบแปด ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็มีการย่อลงมา
อืมค่ะ
ข่าวสัปดาห์นี้มีค่อนข้างเยอะค่ะหลังจากนี้นางเจเน็ตเยเลนก็มีออกมาแถลงข่าวว่าเศรษฐกิจของของอเมริกาค่อนข้างที่จะดีขึ้นแล้วนางเยเลนก็เชื่อว่าการที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยเป็นวิธีหนึ่งซึ่งจะช่วยให้เศรษฐกิจเอ่อของเอ่อ balance เศรษฐกิจของอเมริกาเพราะฉะนั้นเองตัวนี้ก็เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะกดดันราคาทองคำก็ทำให้เอ่อราราคาทองคำย่อลงมาหน่อยนึง
ครับ
ค่ะ
แต่ก็แต่ก็ยังมีอีกหลายๆข่าวที่เข้ามาเอ่อล่าสุดเนี่ยวันศุกร์ที่จะถึงเนี่ยนะคะเอ่อเป็นการเข้ารับตำแหน่งเป็นอย่างเป็นทางการของนายทรัมป์ซึ่งจะมีเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นวันเอ่อตั้งแต่สี่ทุ่มขึ้นไป
ครับ ครับ
ค่ะ
จากเอ่อพิธีการรับตำแหน่งจะเริ่มตั้งแต่สี่ทุ่มจนถึงเอ่อเที่ยงคืนแต่หลังจากเที่ยงคืนเนี่ยน่าจะเป็นไฮไลท์หลักที่นักลงทุนโดยส่วนใหญ่ก็จะต้องจับตามองเนื่องจากว่าทุกคนก็จับตามองว่านายทรัมป์เนี่ยจะมีแถลง
อืม
เกี่ยวกับนโยบายทางด้านเศรษฐกิจไปทางทิศทางไหนแต่ก็มีเอ่อตัวหนึ่งซึ่งนักลงทุนค่อนข้างที่จะเป็นกังวลเพราะว่าถ้าในในทรัมป์เนี่ยมีการแตะความสัมพันธ์ระหว่างเอ่ออเมริกากับจีนเนี่ยอาจจะเป็นตัวหนึ่งซึ่งทำให้ผลักดันให้ทองคำเนี่ยมีโอกาสปรับตัวขึ้นโดยเอ่อมีการวิเคราะห์ว่าจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาหลักๆที่ระหว่างจีนกับเอ่ออเมริกามีอยู่เนี่ยมีประมาณห้า
ค่ะ
issue เป็นเป็นปัญหาหลักใหญ่นะคะ
ค่ะ
ครับ
ปัญหาแรกก็คงจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ทางด้านการค้าระหว่างไทยเอ้ยโทษค่ะระหว่างอเมริกากับจีน
ครับ
ก็เอ่อ ตัวนี้เนี่ยที่จีนมีการออกมาประกาศแข็งกร้าวว่าอาจจะมีการเอ่อเท ยู เอส ดอลลาร์ออกมาเพื่อที่จะทำปรับให้ให้ค่าเงินหยวนดีขึ้นตัวนี้เนี่ยเป็นตัวหนึ่งซึ่งซึ่งจะสนับสนุนราคาราคาหยวนแล้วก็ทำให้เป็นการสนับสนุนราคาทองคำให้ให้กลับขึ้นมาได้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็การใส่ใจในการการการกล่าวถ้ามีการแตะเรื่องการไม่ใส่ใจเกี่ยวกับนโยบายเอ่อของจีนเดียวเนี่ยระหว่างจีนกับ เอ่อไต้หวันอันนี้ก็เชื่อว่าเป็นอีกตัวหนึ่งซึ่งจะเป็นตัวซึ่งทำเอ่อผลักดันราคาทองคำให้มีการปรับตัวขึ้นเหมือนกันแล้วก็มันอีกอิชชูหนึ่งก็คือการที่จีนมีการสร้างเกาะเทียม
ครับ
อยู่ที่ที่ทะเลจีนใต้ถ้ามีการแตะตัวนี้ก็จะเป็นเอ่อตัวหนึ่งซึ่งกระตุ้นทำให้เอ่อความเอ่อ เอ่อระหว่างจีนกับอเมริกาอาจจะไม่เป็นไปได้ไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ถือว่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งซึ่งจะสนับสนุนให้ทองคำเนี่ยมีโอกาสปรับตัวขึ้นด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือการกระตุ้นให้ประเทศ อี ยู เอ่อกระตุ้นเอ่อให้ให้สมาชิก อี ยู เนี่ยเอ่อมีการทำ ธุรกิจกับกับเอ่อทางทางอเมริกาซึ่งตรงนี้เองถ้านโยบายนี้จะมีการแตะออกมาก็จะค่อนข้างเซนซิทีฟเนื่องจากว่า อี ยู ตอนนี้เนี่ยก็มีผลมีปัญหากับทางที่เอ่อเอ่ออังกฤษทั้งนั้นเองถ้าการเอ่ออเมริกากล่าวที่จะสนับสนุนฝั่ง อี ยู เนี่ยก็อาจจะเป็นอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นตัวจุดประกายให้นักลงทุนเนี่ยเริ่มหันมาลงทุนในทองคำซึ่งเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยเพราะฉะนั้นสี่ตัวนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็ถ้ามีการกล่าวในขณะที่หลังรับตำแหน่งแล้วก็มีมีการกล่าวถึงนโยบายว่าต่อไปในทรัมป์จะมีการดำเนินการทางเศรษฐกิจยังไงตัวนี้เชื่อว่าเอ่อน่าจะเป็นตัวหนึ่งซึ่งเป็นบวกกับราคาทองคำได้ค่ะ
อืมค่ะเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะคุณพวรรณ์ค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ